เอามาแล้วครับโฮโลแกรมครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกองรวมกัน Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับนี่นะครับขนมโอเดนย่านะครับ สำหรับความพิเศษของขนมโอเดนย่านะครับก็ขนมโอเดนย่านะครับแถมการ์ดดราก้อนบอล Z นะครับนี่นะครับทุกห่อก็จะมีการ์ดที่แปะแบบนี้อยู่นะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ30ปีนะครับของขนมโอเดนย่านะครับก็จะมีการ์ดดราก้อนบอลแถมมาให้นะครับขนมโอเดนย่านะครับมีวางจำหน่ายอยู่ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ก็ตอนนี้ค่อนข้างหายากมากนะครับ ก็คือตามบางสาขานี้คือไม่มีของเลยนะครับแล้วก็ของขาดสต็อกด้วยนะครับ ผมตอนสมัยเป็นเด็กอ่ะ ก็เคย กินขนมโอเดนย่านี่แหละครับแต่ว่าไอ้ตัวการ์ดเนี่ยมันอยู่ในซอง ตอนนี้เขาก็ คือเผื่อว่าใครที่ไม่ทานขนมนะครับเขาก็เลยเอาการ์ดมาไว้ข้างนอกแทนนะครับ แต่ผมก็ เห็นอยู่นะครับว่าบางทีการ์ดก็หายไปก็มีเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีแบบคนที่ ลักขโมยอะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูการ์ดผมว่าชิมขนมก่อนดีกว่าว่า30ปีผ่านไปนะครับรสชาติยังเหมือนเดิมไหมนะครับ จะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสซีฟู้ดนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลูกกลมๆรสชาติ รสชาติเหมือนเดิมอ่ะเหมือนตอนแบบกลับไปวัยเด็กเลย ขนมทานได้นะครับ แต่สำหรับบางคนก็ ซื้อไปแล้วแต่ไม่เอาขนมแล้วก็เอามาขนมมาขายก็มีนะครับหรือว่าเอาไป ให้เด็กๆกินอะไรนี้ก็ได้เพราะว่าคนก็จะเอาแต่ตัวนี้นะฮะการ์ด โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดแบบพิเศษกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ นี่นะครับเราก็ได้การ์ดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดู รายละเอียดของการ์ดกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ การ์ดดราก้อนบอล Z นะครับมีทั้งหมด147แบบนะครับเป็นการ์ดธรรมดานะครับ94แบบนะครับ การ์ดแบบพิเศษ35แบบ การ์ดแบบพิเศษปั๊มทองนะครับ17แบบ แล้วก็การ์ดพิเศษระดับ แบบหายากเลยนะครับ1แบบ ขนม1ซองนะครับก็จะมีซองการ์ดแบบนี้มา1ชิ้น นะครับมาดูกันว่า เราจะได้การ์ดอะไรกัน ซองแรกครับมาแล้วมาดูกัน ออกมาแล้วครับนี่ ก็อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ ซองที่2ของเราครับวันนี้ ก็เป็นการ์ดธรรมดาอีกเหมือนกันครับใน1ซองการ์ดนะครับก็มี2ใบนะครับมีการ์ดให้สะสม2ใบ แล้ว ซองต่อไปครับมาดูกัน ว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดพิเศษจากเขาไหมนะครับ ต้องบอกครับว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับซึ่งการ์ดระดับ SSR หรือระดับพิเศษแรหาแบบหายากนะครับก็มีราคาสูงมากถึงแบบมีคนรับซื้อ 100,000 บาทเลยนะครับ มาดูซองที่3ของผมครับวันนี้ แม่ ไม่มีลุ้นเลยนะครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ ซองที่4นะครับมาแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เอามาแล้วครับโฮโลแกรมครับวิบวับนี่1ใบนะครับมาแล้วอันนี้เป็น ทั้งสู้กับ ทั้งจริงๆอันนี้เป็นทั้งสู้กับฟรีเซอร์นะครับแต่ว่าในนี้เขียนว่าทั้งสู้กับเซลล์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ได้มาแล้วครับ1ใบนะครับ เป็นแบบธรรมดาแต่ไม่ปั๊มทองนะครับ แล้วก็ อันนี้แบบธรรมดานะครับ ผมจะแยกไว้ มาลุ้นกันต่อเลยครับเผื่อผมจะเจอการ์ดแบบพิเศษอีกใบสักใบหนึ่งนะ ซองที่5นะครับมาแล้ว ปึ๊บ แหม เปิดหน้ามาเลยนะครับ ก็ได้ธรรมดา2ใบนะครับ แบบธรรมดาก็ มี94แบบนะครับ สามารถสะสมได้นะครับแต่ตอนนี้ก็จะหาของยากนิดนึงนะครับ นะครับอีก3ซองสุดท้ายมาลุ้นกันครับ โอ้โห ธรรมดามาเลยครับก็ได้การ์ดธรรมดาครับ2ใบนะครับมีซ้ำด้วยนะครับ ต่อกันเลยครับ ปึ๊บ ก็ได้การ์ดธรรมดานะครับ ซองสุดท้ายนะครับ มาดูกันครับว่า จะได้ไหมนะครับ เอาแล้วโชว์โอ้โหเป็นการ์ดธรรมดานะครับนี่ เราก็เปิดซองมาที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมด8ซองนะครับก็ได้การ์ดมาทั้งหมด16ใบนะครับ16ใบนี้ผมก็ได้ การ์ด เป็นแบบ โฮโลแกรม มา1ใบนะครับ ก็สำหรับขนมโอเดนย่านะครับสามารถ ไปหาซื้อกันได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะครับตอนนี้แต่ว่า ของอาจจะขาดตลาดนะครับช่วงนี้ก็ต้อง อดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับนักสะสมนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกองรวมกัน Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ